สวัสดีครับวันนี้ องค์นี้เป็นพระพุทโธเรือใหญ่นะครับ นี่สภาพ ถือว่าสมบูรณ์ประมาณ ให้ผมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็สัก โดยรวมแล้ว 96-97% ครับ จมูกนี่เกิดจากบล็อกนะครับไม่ใช่เกิดจาก อุบัติเหตุทางด้านการกระแทก นี่ สวยครับองค์นี้ เห็นไหมครับ บัวเต็มๆหม้อน้ำมนต์เต็มๆ ตำหนิ ชัดเจนเส้น ครับ ถือว่าสวยครับพระเต็มฟอร์มนี้ก็เรียกว่าพระเต็มฟอร์มครับไม่มีบิ่น ไม่มีหัก ไม่มีซ่อม แล้วก็ไม่มีช้อนด้วย ตลก นี่ครับ องค์นี้ราคา 3,600 บาทครับ 3,600 บาท พร้อมส่งครับ ถ้า อยากให้เลี่ยมด้วย บวก100นะครับ อยากให้เลี่ยมกันน้ำ บวก100เป็น 3,700 ถ้าไม่เลี่ยมส่งดิบๆแบบนี้เลยเอา 3,600 ครับ 3,600 ท่านใดอยากบูชาก็ ปิดใต้โพสต์หรือว่า inbox มาได้เลยนะครับ inbox มาได้เลย พร้อมส่งให้ รับประกันพระแท้ครับ รับประกันพระแท้พระเต็มฟอร์มสวย ราคานี้ ไม่ถึงกับ แพงหรือว่าไม่ถูกราคากลางๆครับ ราคาขึ้นเรื่อยๆแล้วยังคงที่อยู่ตลอด ราคาคงที่อย่างเงี้ย อีกสักประมาณ5ปี หรือว่าต้องรู้จังหวะครับ ไม่เกิน5ปีบวกลบหรอกเดี๋ยวต้องขึ้นแน่ พระที่ได้รับความนิยมเนี่ย ขึ้นเร็วครับขึ้นและขึ้นกระโดดเลย เนี่ยจากหลักร้อยไปปลายเนี่ยกระโดดมา 3-4 พันอะ กระโดดปะล่ะ เพจผมมาไปไล่ดูเลยครับราคา ตอนแรกอยู่หลักร้อยไปปลาย ตอนนี้มาขนาดนี้แล้วเนี่ย ขนาดอยู่ในประมาณ 4-5 ปีเองครับ ถ้าคิดดูอีก 4-5 ปีข้างหน้าจะขนาดไหน คิดดูเองแล้วกัน คนที่รู้เท่านั้นแหละครับที่จะเก็บอ่ะคนที่แบบเป็นหัวนักธุรกิจ อะไรประมาณเนี้ย ชอบเก็บพระพวกนักธุรกิจเดี๋ยวนี้ชอบมาเก็บพระกันแล้ว เพราะทองอ่ะมันขึ้นช้าขึ้นก็ขึ้นน้อยขายก็ขาดทุนแต่ละพระเนี่ยมันขึ้นปุบปับขึ้นเลยครับขึ้นเห็นเป็นเนื้อชัดๆเลยอะว่า มันได้เป็นตัวเงินชัดๆเลยอะ อย่างเมื่อก่อนผมเช่าหลวงพ่อรวยมาเงี้ยองค์ละ 4,000 รุ่นเลื่อนนะครับ เนื้อเงินลงยาแดง เช่ามา 4,000 ปล่อยไป 4,600 โอ้ดีใจ ได้กำไรแล้วเว้ย ไปมาอีกปีต่อมาโหขึ้นหลักหมื่น หลายหมื่น 80,000 แล้วตอนพีคสุด 80,000 โหโคตรเจ็บใจเลย <laughs> เล่นต้องเล่นเนี่ยอย่างเงี้ยครับเล่น พระต้นๆน่ะเขาเรียกว่ารายการบนๆที่ได้รับความนิยม ของรุ่นนั้นๆนะครับ จะดีกว่ายังไงก็ขายได้มีราคาแน่นอน โอเคครับองค์นี้ 3,600 นะครับภาพเปล่าๆถ้าเลี่ยมด้วย 3,700 พร้อมส่ง โอเคครับสวัสดีครับ